สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกก็คือเหรียญที่ออกในพระราชพิธี ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีนะครับ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ สำหรับเหรียญปีกาญจนาภิเษกนั้นออกทุกชนิดราคานะครับ ออกให้ประชาชนเก็บ สะสมทุกชนิดราคาครับผม ไม่ว่าจะเหรียญ หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญสตังค์ก็มีตั้งแต่ ห้า สตังค์ สิบ สตังค์ ยี่สิบห้า สตังค์ ห้าสิบ สตังค์นะครับ ออกครบทุกแบบทุก ชนิดราคานะครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกที่ตลาดเขาต้องการกันคือเหรียญที่เป็น พระเศียรกลับนะครับ พระเศียรกลับนะครับ ถ้าพระเศียรตั้งขึ้นทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ไม่มีราคาครับผม เป็นพระเศียรกลับนะครับ จึงจะมีราคา ทุกชนิดราคาเช่นกันครับผม ชนิดราคาใดก็แล้วแต่ถ้าพระเศียรกลับมีราคาครับ ก็ลองหากันดูนะครับ แต่จริงๆในชีวิตประจำวันปัจจุบันหายากแล้วนะครับ เหรียญบาทรุ่นกาญจนาภิเษกเหรียญห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกหายากแล้วครับ เว้นแต่ที่เราเก็บรวบรวมไว้ที่บ้านเมื่อครั้งที่ได้จากห้าง ร้านสะดวกซื้อแล้วเราไม่ได้เอานำไปใช้ต่อนั้นอาจจะมีอยู่ลองค้นกันดูนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ทำช่อง YouTube เพื่อให้ความรู้เพื่อคุยกันนะครับ เพื่อคุยกันไม่ได้รับซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ